ผมอยากเห็นตัวใหญ่ๆไหม
Otaku Koi Club
ไม่ใหญ่กว่านี้
ร่วมกับ
พ่อพาไปดู
โค่ยโทนิคารุ
บ้านเพื่อนพ่อเนี่ยอยู่แถวนี้เลย
พอเป็นอย่าง EP นี้นะครับ เราออกต่างจังหวัดนิดนึงครับ วันนี้ไปที่อำเภอวิหารแดงนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางนครนายกครับ
In 300 meters.
Turn left onto the slip road.
อีกสักครู่นะครับ ก็จะถึง บ่อของนักเลี้ยงท่านนี้นะครับ ซึ่งผมใช้เวลาในการเดินทางมาก็ร่วมประมาณชั่วโมงครึ่งได้จากกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศหน้าร้านครับผม ซึ่งเพื่อนๆอาจจะ คาดเดาไม่ออกเลยครับว่าบ่อปลาจะอยู่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้พี่ชายของผมก็ กำลังจะพาไปเยี่ยมชมบ่อของ พี่เขานะครับ ใช้เวลานิดนึงครับในการเดินทาง จากหน้าร้านนะครับ เข้าไปสู่ บ่อนะครับผม นี่ บ่อเล็กๆครับ <laughs> ครับเพื่อนๆ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ ได้มีการทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศ บ่อปลาทั้งสองบ่อของพี่พจน์นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูในบ่อแรกกันก็จะเป็นในส่วนของ ปลาเล็กนะครับ หรือพวกกลุ่มโทไซนะครับ ที่พี่พจน์ได้เลือกสรรคัดสรรเข้ามาเลี้ยงนะครับ เท่าที่ได้เคยพูดคุยกันนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลาในเกรด ประมูลออคชั่นนะครับ จากญี่ปุ่นนะครับ บางส่วนก็มีการ เลือกสรรโดยตรงกับทางฟาร์มในเมืองไทยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็จะเน้นในทางเรื่องของลวดลายซะเยอะนะครับ มันด้วยมาจากการเป็นปลาเล็กที่อยู่ในระดับที่เป็นเกรดประกวดนะครับ ในส่วนของลวดลายก็ค่อนข้างจะต้องสะดุดตาเหมือนกัน ตามมาด้วยในเรื่องของคุณภาพของเบนิ คุณภาพของผิวนะครับ ค่อนข้างจะ ใช้เวลาคัดสรรพอสมควรเท่าที่ดูนะครับ คือดูละเอียดเหมือนกัน แล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของหุ่น ก็อยู่ใน โครงสร้างที่ พร้อม สำหรับออกงานอยู่ตลอดเวลานะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้นะครับพี่พจน์ได้พูดถึง ในส่วนของการคัดสรรศักยภาพปลานะครับ ในบ่อนี้ก็จะมีปลาหลายๆตัวที่จะใช้ ในการพิจารณาดูว่าจะมีโอกาสที่จะได้ไปต่อไหมนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งของพี่พจน์ ในการคัดสรรปลา เลือกปลาที่จะเลี้ยงและก็ดูพัฒนาการกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราสลับไปดูในบ่อใหญ่กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ครับคลิปในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของปลาใหญ่นะครับ ที่อยู่ในบ่อหลักของพี่พจน์นะครับ ก็จำนวนก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว หนาแน่นพอๆกับที่ผมเลี้ยงที่บ้านผมเหมือนกันนะครับ รวมๆ40 เกือบ 50 ตัว แต่ที่สังเกตเห็นแบบอย่างชัดเจนก็คือในเรื่องของขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือได้ว่าพี่พจน์ก็เป็นนักเลี้ยง อีกท่านหนึ่งที่เลี้ยงปลาได้ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็โครงสร้างส่วนใหญ่ก็ถือว่าดี มากๆเลยนะครับ ก็มีทั้งส่วนของ Quality แล้วก็ในส่วนของ โคซันเกะนะครับ เท่าที่ดูมีปลาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับที่สามารถที่จะออกงานได้อย่างสบาย แล้วก็น่าจะเคยได้รับรางวัลกันมาบ้างแล้วในบ่อนี้นะครับ
ครับตอนนี้พี่พจน์ได้ตักปลาตัวหนึ่งมาให้เราดูนะครับ ตัวนี้เป็น
โชวาไดนิชิ
โชวาเดชิเพ
ครับผมเพศผู้
ศผู้นะครับมาดูกันครับ
ตอนนั้นได้มาน่าจะประมาณ30เซนนิดๆครับผม
30%เนาะ ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่พี่70 ถึง
น่าจะ70อัพอ่ะ
70แล้วเนาะตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ
ครับ แต่ผิวเขาจะขาว
ใช่ตัวนี้เป็นปลาตัวผู้ที่ผิวดีมาก นะครับแล้วก็เบนินี่แน่นอนอยู่แล้วตัวผู้นะสีจะสด ก็ ซูมิ ซูมิไดนิชิมันก็จะเข้มๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็เป็นปลาเลี้ยงไม่เคยประกวด
ปลาเลี้ยงไม่เคยประกวด อันนี้ถ้าจะประกวดต้องใหญ่อ่ะ
ต้องหนากว่านี้
ต้องหนา
ใช่ นี่ยังเล็กไปครับ
อันนี้เล็กไป
ในมุมมองพี่พจน์นะครับคือเล็กไป
ครับผม
ตัวนี้ชอบมันยังไงครับตอนแรก
คือชอบ pattern ของเขาอะครับ
อ่าฮะ
pattern เขาจะวางเป็นตำแหน่งค่อนข้างโอเค
อืม
ดำมันจะไม่ค่อยเลอะไปในแดง
ดำอยู่บนขาวเนาะ
ครับผมและดำเขาจะเป็นปื้น
อืม
ปื้นจะใหญ่
ตัวนี้ก็ออกกินไดนะพี่เนาะ
กึ่งกึ่งคินได
เพราะว่าดำขาวเยอะอยู่
กึ่งกึ่ง ครับผมกึ่งกึ่งหน่อย
ก็ยังมีความดุเนาะ
มีความดูอยู่
ด้วยสี
มันจะดูตรงที่หน้าเขาแหละฮะพอดีช่วงหน้าเขาจะดำแต่มันจะมีแดงแซมมานิดนึง
อ่า อ่า อืม
แต่ผิวเขาค่อนข้างสะอาด
สวยจริงครับตัวนี้ตัวนี้
เพราะปกติตัวผู้มันจะเหลือง
ตัวเมียโอ้โหหาผิวดีๆอย่างนี้ยากครับ แค่นี้ก็สวยแล้วมันดูสะอาดตาเนาะ
ครับผม
สีสันคมชัดสะอาดตาครับ ตัวผู้อย่างนี้ในบ่อก็ ยำเลยครับ จาก 30 กว่าเซนขึ้นมาได้ระดับนี้
<laughs>
เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ
ระยะประมาณเวลาที่เลี้ยงอยู่ประมาณปีกว่า2 ปี
จาก 30 กว่าเซนโหโตเร็วมาก
ครับผม
เร็วมากครับ ตัวต่อมาครับ
ตันโจโชว่า
จากฟาร์ม
โอโมสโกะ
โอโมสโกะ เฮ้ปกติโอโมสโกะหัวจะสีส้มนะพี่ แต่ตัวนี้เป็นหัวสีแดงตัวนี้ตัวเมีย
ตัวนี้ ตัวเมียครับ
ตัวเมียได้มาไซส์ขนาดเท่าไหร่
ได้มาไซส์50 up
50 up แล้วเนาะ
ครับผม
ผิวดีมากเลย
โอโมสโกะเขาจะ ฟาร์มนี้จะมีไอ้นั่นอยู่อย่างส้มต้องมี ที่ตัว มาเก็บเอา
เพราะว่ามันมาคอจากโชว่าเนาะ
คอสกับพวกโคกุ
มันก็จะมีพวกอันนี้เลอะๆมา
ใช่ครับ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่ครับแต่ก็ไม่ใช่ถึงใหญ่สุดในบ่อ
ยังครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่ตัวหนึ่ง ดูผิวครับพี่พจน์ก็จะเลือกพวกผิวเนียนๆอย่างเงี้ยครับ กระโหลกใหญ่ๆเนาะ
ใช่ใช่
แต่ภูมิของโอโมสโกะเขาเวลามานี่คือแน่นมาก งามครับ
นะครับออปชั่น
ตัวนี้ไดนิชิออปชั่นครับผม
ครับผม ซึ่งตัวนี้ตอนมาไซส์30ต้นๆ
เพศผู้เนาะ
เพศผู้ครับ
ผิวแล้วครับ
ผิวดีโครงดีแต่สีต้องเก็บหน่อย
แต่ว่าในเรื่องของตัวคุณภาพเบนนี้คุณภาพผิว body ถือว่าโอเค ก็ ถ้าจะออกงานหรืออะไรก็ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
ตอนนี้เลี้ยงก่อนทำหุ่นก่อน
ทำหุ่นให้ใหญ่
ผิวสะอาดมาก พอเวลาผิวมันขาวแล้วมันจะตัดกับแดง
ครับ
มันแดงมันเด่นลอยขึ้นมา ตัวนี้มันปีที่แล้วปีล่าสุดนี่ประมูล เพิ่งเลี้ยงได้ไม่ถึงปีมั้งตัวนี้
ไม่ถึง
ก็ถือว่าโตเร็ว โอ้สุกเด่นมาครับตัวต่อไปนี่ บอกเลยว่าบิ๊กบึ้มมาก
นี่ปลาหุ่นยนต์ ของมารูฮิโร่ครับ
มาดูครับมาฮีโร่มันใหญ่กันนี้
แต่เจ้าของนี่เป็นของนัดคุงนะครับ ตัวนี้เป็นของนัดคุง
นี่ครับ เนี่ยครับมารูฮีโร่ หนามากครับ
กระดูกเป๊ะ
ตัวใหญ่จริง คือ ฝั่งนิกาตะครับใครไปก็เนี่ยครับ
มารูฮิโร่
มารูฮิโร่เลย
สายนี้นี่
เลี้ยงกันหนุก
ไม่พลาด
หนุกครับ ใหญ่เป็นอสุรกายในบ่อครับ สวยจริงๆใหญ่มากครับตรงนี้ก็ไม่ได้ตักบ่อยๆนะครับ ขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับที่อภินันทนาการ <laughs> ให้พวกเราแบบ ขึ้นมาถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าชอบคลิป ที่ผมนำเสนอนะครับยังไงฝากนักเลี้ยงทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์แฟนเพจให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ผมสัญญาว่าจะพยายามหาความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ ทุกท่านไปเที่ยวชมการเลือกปลา เยี่ยมบ้านนักเลี้ยง หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับ ปลาโค่ยมานำเสนอนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และถ้าดีที่สุดเลยนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจหน่อยครับ ขอบคุณครับผม